สวัสดีจ้า วันนี้เราก็อยู่กับบิ่มกวงเซ็งออกง่ายได้ชัวร์แล้ววันนี้มิจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่ราคาถูกกันจ้ะพี่น้อง ผู้ใดนอกจากที่ตามหา Honda City ราคาถูกๆบอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้จ้าและตอนนี้นอกจากบิมอยู่กับคันนี้เลย Honda City รุ่น หนึ่งจุดห้า รุ่นตัว S และคันนี้ได้เป็นตัวรถปี สองพันสิบสี่ ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้และคันนี้บอกเลยว่าจัดไฟแนนซ์ได้เต็มกันเลยจ้าแล้ววันนี้บิมมีราคาโปรโมชั่นมาให้พี่น้องจากราคาปกติหน้าป้ายเนี่ยค่ะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทจ้าแต่วันนี้บินจัดราคาพิเศษให้เหลือแค่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นจ้ะพี่น้อง และคันนี้บอกเลยว่าจัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนเพียงแค่เดือนละ ห้าพันหนึ่งร้อย เท่านั้นจ้ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจฟ้าวโทรหาบีมได้เลยที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เข้ามาก็ได้จ้ะที่ แอทไซ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแอดด้านหน้าถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดเนาะจ้ะบีมฟรีแวตให้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สนใจอย่ารอสายดีจ้ะมาจากบิณฑภาพเบิ่งออปชั่นตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถของคันนี้กันเลยจ้ะพี่น้อง
สีตัวรถคันนี้เนาะจ้าก็จะเป็นตัวสีดำเดิมมาจากโรงงาน กระจังด้านหน้าคันนี้สภาพสวยจ้ะพี่น้องตกแต่งเป็นตัวโครเมียม ตัดกับตัวโลโก้ H แดงมาให้แล้วเรียบร้อย ไฟหน้าคันนี้สภาพสวยจะบ่มีรอยแตกรอยร้าว มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกมาให้สองคู่หน้า และเครื่องยนต์คันนี้เนาะจ้าได้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร สภาพของเครื่องพี่น้องเบิ่งได้เลยว่าบ่มีคราบไหลเยิ้มของตัวน้ำมันจ้าและโครงสร้างตัวรถคันนี้เรารับประกันให้เลยจ้ะว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากระโปรงคันนี้หัวน็อตบ่มีรอยแกะรอยไขมาเลยจ้าและออปชั่นคันนี้พี่น้องล้อแม็กคันนี้ได้เป็นตัวล้อแม็กเดิมๆมาจากโรงงานได้เป็นตัวล้อแม็กปัดเงาสีทูโทนและโครงสร้างตัวรถคันนี้เนาะจ้าซีลซอกด้านข้างฝั่งคนนั่งสติกเกอร์แผ่นเพจหัวน็อตบ่มีรอยแกะรอยไขบ่มีรอยสาดสีพ่นสีรอยตอกเมกอาร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวรอยตอกเมกอาร์เดิมๆมาจากโรงงาน หัวน็อตภายในตัวรถก็บ่มีรอยแกะรอยไขมาเลยจ้าและภายในคันนี้ได้เป็นตัวภายในดำคันนี้มีระบบความปลอดภัยเป็นตัวแอร์แบ็กมาให้สองคู่หน้าและออปชั่นคันนี้พี่น้อง เครื่องเล่นคันนี้ได้เป็นตัวเครื่องเล่นเดิมมาจากโรงงานจ้าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้เกียร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้และตัวเบาะคันนี้ก็ได้เป็นตัวเบาะหนังสีเบจสภาพสวยๆร่องรอยการใช้งานบีมบอกเลยว่ามีมาน้อยอีหลีจ้าและสีตัวรถคันนี้สีสวยเสมอรอบคันฝั่งนี้บ่มีรอยบุบหรือว่ารอยลักยิ้มมาเลยจ้าและออปชั่นด้านท้ายตัวรถคันนี้มาพร้อมกับตัวชุดแต่งสปอยเลอร์สีเดียวกับตัวรถไฟท้ายสภาพสวยจะบ่มีรอยแตกรอยร้าวมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยมาให้อีกสองตำแหน่งคันนี้รถบ่เคยติดตั้งแก๊สบ่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสีตัวรถฝั่งคนขับเนาะจ้าคันนี้พี่น้องบ่มีรอยบุบหรือว่ารอยลักยิ้มมาเลยจ้าและออปชั่นภายในตัวรถออปชั่นคันนี้พี่น้องคันนี้ได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันกระจกบานเลื่อน